ร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านขวัญใจคนทำงานเลยนะ ที่รายได้แบบน้อยๆ เดี๋ยวเราไปเติมอีกจานหนึ่ง <laughs> กำลังลุมๆซื้อกันเลยโห ส่วนคนกินข้าวก็นั่งกินไปนะ ตรงนี้ขาหมูซิ่งอิ่มละหกสิบห้านะ จะเจอพ่อหนุ่มหล่อๆคนนี้ นี่ เยี่ยมครับผม ขอบคุณครับหัวหน้า คนเยอะมาก <coughs> โอ้ยดูคนเยอะ คนเยอะ สุดยอดเลย อ่า นี่ครับผมขาหมูบุฟเฟ่ โอ้ขาสวยๆเลยนะ คนกำลังรุมซื้อกันเลย เยี่ยมไปเลย อืม เนี่ยข้าวก็มาตักตรงนี้นะ นี่ ตักข้าวเลยครับผม ตักไม่อั้น ตักพอกินนะทุกคน นี่ โอ้ ถือว่าให้เยอะนะทุกคน หกสิบห้าบาทบุฟเฟ่ ดูดิ หนังเป็นหนังเลย หนังเนื้อหนัง นะ แล้วก็มีนี่ครับผม พริกให้ กระเทียมนะ ถือว่าถูกใจแบบชาวลากย่ามากเลยนะ ทั้งพี่วินมอไซค์แล้วก็ไรเดอร์ นี่ครับผม อื้อหือ พริกซะหน่อยพริกซะหน่อย เพิ่งเคยเจอนี่แหละครับผม ขาหมูบุฟเฟ่ ร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านขวัญใจคนทำงานเลยนะ ที่รายได้แบบน้อยๆ เยี่ยมเลยครับผม เดี๋ยวเราไปเติมอีกจานหนึ่ง <laughs> ต่อแถวต่อแถว เดี๋ยวผมไปตักข้าวก่อนเพื่อนๆ อีกจานหนึ่งอีกจานหนึ่งพอแล้วครับ แบ่งกันกินแบ่งให้คนอื่นกินมั่ง ร้านขาหมูซิ่งบุฟเฟ่อิ่มละหกสิบห้าบาทนะ ขวัญใจเลยแหละ ขวัญใจชาวลากย่าแน่นอน อย่างนี้เยี่ยมไปเลย สวัสดีครับ โอ้โหบูมบูมเลยทุกคน นี่ก็คือจานที่สอง เราจะจัดไป น้ำจิ้มก็ใหม่ๆเลยดูเด็กทุกคน ครับ จานที่สอง โอ้โห เยี่ยมไปเลย ขอบคุณครับ
ผักไหมครับ
เอ่อแมวครับแมวครับ
พี่เอาน้ำด้านนี้เลยนะครับ
พ่อค้าใจดีด้วยเว้ย เยี่ยมไปเลย
ครับ
ขอบคุณครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะทุกคนหกสิบห้าบาทโอ้โหร้อยหนึ่งผมยังซื้อเลยเนี่ยร้อยหนึ่งก็กินสองจานถ้าไปกินทั่วไปมันก็อ่า ประมาณห้าสิบแล้วอ่ะเนี่ยดูดิ เยอะมากกระเทียมกระเทียมกระเทียมโรยไปเลย จานเดียวก็อิ่มๆแล้วอ่ะ ไปหนัง หวานหวานเค็มๆครับผมอย่างว่าเนี่ยแล้วแต่ลิ้นคนอ่ะเนาะ บางคนชอบเค็มบางคนชอบจืดบางคนชอบหวาน ขาหมูต้องรสชาติแบบนี้ครับ ใหญ่ๆเลยนะ คนมาเรื่อยๆทุกคน ว้าว ผมก็เพิ่งเห็นนะครับผมขาหมูบุฟเฟ่ ไม่ค่อยจะมีที่เห็นก็คือก๋วยเตี๋ยวมะระก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้ กับสองจานนี่แค่สามสิบบาทเองทุกคน อืม